ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาอีสานที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ จะมีที่ไหนนั้นไปชมกันเลย เริ่มกิจกรรมโดยการรวมตัวกันที่วิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดตั้งแต่เช้า และได้มีการไหว้พระขอพรจากพระพิฆเนศก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เมื่อเสร็จกิจกรรมในวิทยาลัยแล้ว ก็ได้เวลาออกเดินทางกันเลย ที่แรกที่เรามาถึงนะคะ คือวัดชัยศรี บ้านสาวัตถี ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ที่วัดชัยศรีนี้นะคะ มีสิมหรืออุโบสถที่มีรูปแต้มวรรณกรรมเรื่องสินไซที่ครบและสมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคอีสานค่ะ โดยอาจารย์สุทธิวัฒน์แจ่มใสได้บรรยายเรื่องสังสินไซตามรูปแต้มฝาผนังของโบสถ์ให้กับนักศึกษาอีกด้วยค่ะ อาจารย์สุทธิวัฒน์ได้มีการสาธิตการลำกลอนเรื่องสังสินไซตอนสามกุมารลาแม่ เพื่อออกเดินทางไปตามอาสุมนทาได้ฟังเป็นตัวอย่างด้วยค่ะ
อก็เพราะว่าบิดานำให้สงสารถึงเท้า อันว่าเขาเมืองบ้านเป่งจานหอนเฮงว่าให้นำทับมังม่านหายยักษ์ผี เพราะแต่ว่าทอนี้สิยายย่างน้องไปสาจังว่าสามสีบาดวนพลันเลยฟอนมันก็สิน้อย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 
นอกจากนี้อาจารย์ยังได้ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่ม เลือกรูปแต้มที่สนใจมาถอดรหัส เพื่อศึกษาความเชื่อและวิถีชีวิตของคนอีสานในสมัยนั้นด้วยค่ะ เมื่อจบกิจกรรมที่วัดชัยศรีแล้ว เราได้มีการเดินทางต่อไปยังสถานที่ที่สอง นั่นก็คือ บ้านของคุณแม่วันดี พลทองสถิต ศิลปินหมอลำอีสาน เพื่อให้คุณแม่วันดีถ่ายทอดองค์ความรู้ การฟ้อน การลำ หมอลำสินไซกกขาขาว นอกจากนี้คุณแม่ยังได้สาธิตการฟ้อนการลำให้เราได้รับชมเป็นบุญตาอีกด้วยค่ะ
จากก้าวเท้าบ่าเบาสินใส ว่าสินำเอาอาซื้อสูมนตาเจว พอแต่เสริงสางแล้วสามบาสิลาแม่เท้าสิเสียวขอบไข่ เดินดันเกี่ยวไป เพราะว่าองค์เอกไทยกุศลาพญาเมืองมีคำตัดสั่งมาหาทา ข้าวไก่เยินเมืองไก่อโนราชกูสินำพามังไก่มันห่วยหมดห่วง ข้าวกาแล้วเกิดใจพี่สีโหสังต้องเอ้ยดวนพลันจะรอสา บ่มีเตยเด้ ไอ้สีโห สังต้องเอ้ย พอสั่งแล้วไอ้ดวนไอ้ดวนมาเดินตอนตีตีตีเต่งตาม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 ของมันจะได้ซุ่มบุเดีย อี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 เอ็นอีทีเอ็นเล่นแต่ลีเล่นเล่นแต่ละเล่นเล่นเต้นแต่ละเล่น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 แต่แต่เล่นเต้นเล่น อีอีละเล่นเล่นเล่นแต่ เล่นเต้นเต้นเล่นเล่นแต่ เล่นเต้นเล่นเล่นเล่นแต่หักมือเพิ่นอีกพร้อมกันยังสามารถเด้ แต่ว่าขาเพิ่นก็ยกคือหมู่เจ้าลำเพิ่นละ
ขอขอบพระคุณ คุณแม่วันดี พลทองสถิตย์ ศิลปินหมอลำสินไซ เป็นอย่างสูงที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการฟ้อนการรำหมอลำสินไซให้พวกเราในวันนี้ค่ะ
เมื่อกราบลาคุณแม่วันดีพลทองสถิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เวลาเดินทางต่อไปยังสถานที่ที่สามนั่นก็คือโฮงสินไซครับ ที่โฮงสินไซนี้นะครับ มีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ป่าไม้ ให้ความรู้สึกสบายใจ อบอุ่น โดยที่กิจกรรมในโฮงสินไซมีการให้พวกเราเข้าฐาน โดยแต่ละฐานวิทยากรก็จะเล่านิทานเรื่องสังสินไซพร้อมกับร้องเพลงประกอบการเดินทางในแต่ละฐาน เปรียบเสมือนอุปสรรคของสินไซที่ต้องเผชิญในแต่ละด่านทำให้พวกเราได้เห็นภาพของนิทานเรื่องสังสินไซมากขึ้น และได้เห็นคติธรรมที่สอดแทรกในเรื่องอีกด้วยครับ ในการเข้าฐานเราได้ร่วมกิจกรรมสมมุติตัวละครทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานเฮฮา เข้าใจในอากัปกิริยาของตัวละครนั้นๆ ได้อยู่กับธรรมชาติ ทำสมาธิซึมซับบรรยากาศทำให้เราได้อยู่กับตัวเองและมองตัวเองในมุมที่กว้างขึ้นครับ กิจกรรมต่อไปคือการขึ้นโฮงสินไซเพื่อศึกษาความเป็นมาของสินไซ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทรงวิทย์พิมพกัน ได้อธิบายถึงฮูปแต้มแต่ละที่ในภูมิภาคอีสาน ได้อธิบายถึงวิธีการจานใบลาน อธิบายวิวัฒนาการของวรรณกรรมสังสินไซ จากนิทานพื้นบ้าน สู่วรรณกรรมประจำชาติลาว จากวรรณกรรม สู่การเล่าเรื่องราว ผ่านศิลปะการแสดง และวิวัฒนาการต่อเนื่องจนกลายเป็นสินค้าโอท็อป นอกจากนี้อาจารย์ทรงวิทย์ยังได้ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของหมอลำ ความสัมพันธ์ของหมอลำกับการใช้ชีวิตของคนอีสาน การพัฒนาต่อยอดของหมอลำจากอดีตจนถึงปัจจุบันอีกด้วยครับ และเมื่อจบกิจกรรมได้มีการเวิร์กช็อป โดยได้ให้พวกเราสะท้อนความรู้สึกที่ได้ร่วมกิจกรรมที่โฮงสินไซ แลกเปลี่ยนความรู้ใหม่ๆ และประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ขอขอบพระคุณโฮงสินไซเป็นอย่างสูง ที่ได้มอบประสบการณ์และองค์ความรู้ต่างๆให้กับพวกเรา พวกเราสัญญาว่าจะนำองค์ความรู้ที่ได้มาต่อยอดให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดครับ